สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน สายๆวันนี้เราอยู่กับ การรีวิวก่อนติดตั้งนะครับ สำหรับคันนี้ ลูกค้าอยู่แม่สอดนะฮะ เดินทางไกลกันเลยทีเดียวครับสำหรับ FC ท่านนี้ฮะ ชุดโปรโมชั่นดีๆ 21,900 บาทครับ ลูกค้าเลือกหุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วยชมพูฮะ แผงหลังเป็นชมพูดำฮะ เป็นตู้แบนพาร์ทนะครับ 10 นิ้ว แม่เหล็ก 1 ก้อน 156 ฮะตัวนี้ฮะ Power Amp 2 ตัวฮะ เลือกใช้ไฟเป็นสีชมพูนะครับสำหรับวงใหญ่ วงเล็ก 4 นิ้วเลือกเป็นสีไอซ์บลูฮะ นี่ฮะ 6 นิ้วเป็นสีชมพูบานเย็นนะครับตัดด้วยไอซ์บลู4 นิ้วสวยๆแบบนี้ฮะ Power VR Pro ตัวนี้นะฮะทำหน้าที่ขับลำโพงเสียงกลางทั้งหมดนะครับ ทั้งแผงประตูและแผงหลังฮะ KX สำรองไฟนะครับ1ล้านไมโครฮะ VR Pro ตัวนี้ขับซับ 10 นิ้วนะฮะ DZ นะครับ แม่เหล็ก 156 นะฮะ 1 ก้อนฮะ ได้ครบชุดกันแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณงานติดตั้ง รวมถึงแผ่นแดมใต้ตู้นะครับและแผ่นแดมแผงหลังด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่มีความสนใจที่จะจัดชุดโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube Studio รวมถึง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิวก่อนติดตั้งเจอกันคลิปต่อไปนะฮะ โอเค ลาไปก่อนสวัสดีครับ